สวัสดีครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ มาตามหาร้านอาหารตามสั่งที่จริงใจครับ วันนี้มาที่ตลาดวังกดครับ เป็นอาหารตามสั่งริมทางนะครับ มากับพี่เน่งสุดหล่อนะครับ วันนี้มากันที่ร้านตาเพิ่มตามสั่งนะครับ อยู่กันติดทางแบบนี้เลยครับ พิกัดนะครับก็เลยกาแฟชิมฮงมาครับ ก่อนเข้าตลาดวังกดนะครับ อยู่ขวามือนะครับ วันนี้ครับในร้านครับที่นั่งมีจำกัดนะครับ แล้วก็มาแล้วครับ เป็นพริกแกงปลากดคังนะครับราดข้าวนะครับ ทั้งคู่ครับ ทั้งผมพิเศษครับ แล้วก็ไข่ดาวครับ ความพิเศษของร้านนี้ครับ ชิ้นปลาครับเยอะมากครับ แล้วก็ปลานี่ไม่คาวเลยครับกลิ่นสมุนไพรนี่หอมสุดๆเลยครับ นี่ครับข้าวพูนๆแบบนี้เลยครับ ชิ้นปลาเนี่ยเขาไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็นี่ครับมาสำรวจน้ำพริกน้ำปลาครับ ดูจากสีมะนาวและสีกระเทียมครับ นี่ครับวิธีตรวจครับของผมก็คือเอามาราดกับไข่ดาวครับ เพื่อจะกินกับไข่ดาวล้วนๆก่อนครับ เป็นการเปิดตุ่มรับรสแล้วกินกับไข่ดาวเยิ้มๆแบบนี้ครับ ตักเข้าปากนี่เลย แล้วดูครับชิ้นปลาของเขาครับไม่ใช่น้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ มาลองชิมนะครับ ก่อนเข้าตลาดบางกดนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ